นี้ช่องเพนียดพ่อใหญ่อ้วนนะคะ จะเอาจะเอาเพนียดมาให้ดูค่ะ ก่อนจะส่งให้ลูกค้านะจ๊ะ ก็มีเพนียดนกเขาใหญ่ค่ะ ชานเดียวนี่ค่ะ นกเขาใหญ่ชานเดียวนะคะ สวยงามมากค่ะ หมานเป็นลวดสปริงทั้งหมดค่ะ ค่ะ เพนียดพ่อใหญ่อ้วนนะคะ ไม้รวมค่ะ สินค้าตัวนี้ขายดีมากค่ะ นกเขาใหญ่นะคะ ชานเดียว ค่ะ ก็มีนกตูม นกอีลุ่มนะคะ นี่ค่ะ จะใหญ่สองทางค่ะ นกอีลุ่ม หน้านี้ก็เป็นหน้านกอีลุ่มนะคะ ใหญ่ กรงใหญ่มาก เพราะว่านกตัวใหญ่ นี่ค่ะ นกอีลุ่ม สนใจก็สั่งมาได้นะคะ นกอีลุ่มก็ทำนะคะ มันจะลูกมันจะตัวใหญ่กรงใหญ่ค่ะ สองทางค่ะ ต่อมาก็นกกวัก นกกวักชานเดียวค่ะ นกกวักชานเดียว ชานเดียวจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตูดตัด มีกรประตู มี ที่ล็อกกร เดี๋ยวนกออกค่ะ เป็นไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่สานนะคะ สวยค่ะ นี่ค่ะ สนใจก็สั่งได้นะคะ สวยงามมาก ตอนนี้จะจะเป็นนก กวักสองทางค่ะ นี่ค่ะ ทาสเล็กค่ะ เป็นเปลือกไม้ไผ่จะแข็งแรงจะแก่ ไม้ไผ่จะแก่นะคะ ไม่ ไม่เป็นมอดค่ะ เอาเปลือกมันนะคะ สาน นะคะฝีมือคนแก่นะคะ ฝีมือช่างมีอายุหน่อย นะคะ สนใจชานเดียวก็สั่งได้ สองทางก็สั่งได้ค่ะ ได้เร็วไม่มีคิวแล้วค่ะ นะคะ วันนี้ก็ ส่งแค่นี้แหละค่ะ นกตูม นกตูม นกเขาใหญ่ชานเดียวค่ะ แล้วก็ นกกวักค่ะ เนี่ยนกกวัก สนใจได้สั่งมาเลยค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า สี่ สวัสดีค่ะ